จะได้กลับมาบอกข่าวดีว่าใช้กระเป๋าสตางค์พินแล้วถูกหวยตลอด ถูกหวยแล้วอย่าลืมนะคะ แบ่งเงินออกมาส่วนหนึ่งค่ะ ห้าบาท สิบบาทก็ได้นะคะจำนวนเงินไม่สำคัญค่ะ นำไปทำบุญนะคะ ไปสร้างประโยชน์ไปสร้างคุณค่าให้กับผู้อื่นต่อ แล้วตั้งจิตอธิษฐานบอกกล่าวค่ะ สรรพวิชาทั้งหลายเขาจะมีครูบาอาจารย์นะคะ บอกกล่าวครูบาอาจารย์ศาสตร์แห่งตัวเลข ครูบาอาจารย์ยันคาถา และพุทธคุณความเป็นมงคลต่างๆในกระเป๋าสตางค์นะคะ บอกท่านค่ะว่าเราได้โชคลาภแล้ว และขอโชคลาภในทุกๆงวดติดต่อกัน และเวลาได้รับเงินจากโชคลาภมาแล้วนะคะ ใส่เงินในกระเป๋าสตางค์ให้หันเงินเข้ากระเป๋าสตางค์แบบนี้นะคะ เหมือนเงินเข้าบ้าน ไม่งั้นจะส่งผลให้เราเก็บเงินไม่อยู่ค่ะ ถ้าพูดถึงคนที่มีปัญหาเก็บเงินไม่อยู่นะคะ ด้านในกระเป๋าสตางค์ทุกใบค่ะ ที่จะมีเลขมงคล หนึ่งห้าเก้าเก้าหนึ่งห้าห้าหนึ่งเก้า นะคะ หลายคนเรียกว่ายันนำโชคค่ะ เป็นชุดเลขมหามงคลแห่งโชคลาภ ซึ่งจะใช้หนุนสำหรับคนที่มีปัญหาเก็บเงินไม่อยู่นะคะ แต่อย่าลืมนะคะ ได้รับเงินมาแล้วนะคะ อย่าใส่เงินกลับหน้ากลับหลังนะคะ ให้เงินใส่เข้าไปในกระเป๋าสตางค์เหมือนเมื่อสักครู่ที่พินให้ดูนะคะ เงินเข้ามาในกระเป๋าสตางค์แล้วจะได้พาเพื่อนๆเข้ามาอีกในกระเป๋าสตางค์เรื่อยๆนะคะ